กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS ตามเคยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ของในแอป Part Time นะครับผมก็ผมเคยได้แนะนำไปแล้วเนาะ คือตอนนี้มีกิจการนะครับผมก็คือ กิจการนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว คือผมไม่ได้ อัปเดตกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่เนาะเพราะว่าผมได้ทำการถอนแอร์แล้วนะครับผมแต่ว่าได้ยินข่าวมาว่ามีกิจการรับหนึ่งร้อยฟรีนะผมผมก็เลย มาอัปเดตกิจการเนาะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับกิจการรับ คนที่สมัครใหม่รับหนึ่งร้อยฟรีนะครับผม ตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าเวลากิจกรรม ยี่สิบสี่ ตุลาถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนะ อ่า กิจกรรมนี้ก็คืออ่าในช่วงกินเจนะครับผมก็เขาจะแจกให้หนึ่งร้อยบาทสำหรับคนที่เป็นสมาชิกหรือว่าลงทะเบียนใหม่เนาะสำหรับผมก็เป็นอ่าสมาชิกสมาชิกเก่าแล้วผมจะไม่ได้หนึ่งร้อยแล้วแต่ว่าผม อ่ามา อัปเดตหรือว่ามาบอกกิจกรรมในการรับหนึ่งร้อยบาทฟรีสำหรับคนอ่าที่ต้องการมารับหนึ่งร้อยบาทฟรีจาก Part Time แอป Part Time นะครับผมก็มารับได้นะครับ ถ้าใครจะอยากจะมารับหนึ่งร้อยก็ลิงก์อยู่ ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็รหัสเชิญอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ โอเคนะครับผมก็เว้นนี้ก็พอเรารับมาแล้วเราก็ทำการ คว้าใบสั่งอัตโนมัติประมาณนี้เนาะ ให้ครบหกสิบครั้งแล้วเราค่อยทำการถอนนะครับผม ส่วนถ้าเรามารับแล้วเราก็มาตรงที่หน้าของฉันนะครับแล้วก็รายละเอียดกองทุนหรือว่ากระเป๋าตังค์ของฉันนะครับผมแล้วก็ไปที่เพิ่ม บัตรเครดิตธนาคารอะไรพวกนี้ว่าเราต้องการอะไรเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับผม แล้วก็ให้เราเพิ่มไปบัญชีธนาคารธนาคารอะไรเราก็เพิ่มไปนะครับ ส่วนรายละเอียดอะไรอย่างเช่นรายละเอียดกองทุนประมาณพวกนี้ว่าเท่าไหร่หรือว่าทำการถอนก็ถอน อ่าแอปอ่าแอป Part Time นี้ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะแล้วก็ทำการกรอกไปธนาคารอะไรจำนวนถอนอ่า รหัสผ่านอะไรเบอร์โทรศัพท์ของเราแล้วทำการส่งแล้วก็เขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มันจะรหัสผ่านนี้เนาะแล้วก็สกุลเงิน คือถ่ายแล้วก็ทำการกดถอนไปนะ อ่าแอปนี้ถ้าเขาน่าจะจ่ายอ่าจ่ายเงินให้เราประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงให้ตีไปเลยสองวันนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการรับหนึ่งร้อยบาทฟรีจากแอป Part Time นี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของกิจกรรมนี้นะผม อ่าไม่ได้อัปเดตอ่า แอป Part Time นี้มานานนะครับผมก็คือเห็นเขาเห็นมีข่าวว่าแจกฟรีผมก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รู้กันแล้วก็มารับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ทำทำการถอนนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็มาอัปเดตเกี่ยวกับแอป Part Time ก็ประมาณนี้นะครับผมว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารต่อๆไปเนาะ โอเคนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เออนะครับผมคือสมมติว่าถ้าเราเข้ามาแล้วไม่ได้หนึ่งร้อยบาทให้ไปทำที่ฝ่ายบริการลูกค้าตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปติดต่อไปที่ที่อะไร อ่าสวัสดิการนะครับผม ให้ติดต่อไปที่สวัสดิการคือหก หกสามห้าสี่แปดศูนย์แปดเจ็ดสี่ถ้าติดต่อตรงนี้เขาไม่ตอบก็ลงมาที่ข้างล่างนี้ครับผมก็คือ หกหกศูนย์เจ็ดห้าแปดหกหนึ่งสี่ก็สองตรงนี้ก็ติดต่อสองอ่าสองตรงนี้ไปนะครับผม นะ โอเคเนาะไว้เจอในการคลิปหน้าครับผมถ้า มีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่ๆให้ท่านผู้ชมนะครับ